ทีนี้ผมย้อนกลับมาที่ของไทยเราอีกทีหนึ่งครับขอดูแผนที่ นะครับที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า รอบ2ที่เราเริ่มจากจุดเล็กๆนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ ภาพแรกนี่มีแค่6จังหวัด นะครับ คุณผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่าแผนที่ประเทศไทย4ภาพเนี่ย นับหนึ่งในวันที่17ธันวาคมนะครับ17ธันวานี้วันนี้มาถึงวันที่30ธันวาคม ก็ประมาณ15วัน14 15วัน จาก6จังหวัดมาเป็น26มาเป็น37และวันนี้48จังหวัด ลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับที่ผมจั่วหัวไว้ตั้งแต่ต้นของรายการว่า รอบ2หนักกว่ารอบแรก5เท่า เนี่ยครับเราดูครับ แค่เพียงประมาณ 14-15 วันเนี่ย จาก6กลายเป็น48จังหวัด จากคนแรกที่สมุทรสาครวันที่17ธันวาคมคนเพียง1คนที่ตลาดกลางกุ้ง เจ๊อายุ61บัดนี้ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้นะครับในช่วงนี้ช่วงที่พี่น้องประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนหรือส่วนใหญ่ตอนนี้ได้รับการร้องขอจากทางกระทรวงสาธารณสุข นะครับปลัดกระทรวงหรือแม้กระทั่งกระทรวงมหาดไทย ก็รณรงค์เรียกร้องว่าพี่น้องประชาชนอยู่กับบ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่กับบ้านลดความเสี่ยง น่าจะเป็นหนทาง